เฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอ ตอนนี้คะแนนลีลาท่าทางให้เต็มเลยนะครับเนี่ย
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไงคนผีทะเล สมัยนิยมแล้วอย่า ไม่เกะกะก็ทำให้ฉันหุ่นเก๋ อ้วม เขาขั้นโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงจ้า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มๆมาปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไรคนผีทะเล สมัยนิยมแล้วอย่า ไม่เกะกะก็ทำให้ฉันหุ่นเก๋ อ้วมอันเข้าขั้นโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยังว่าระวังให้ดี หนุ่มๆมาปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์
ขอเสียงปรบมือกับกนกพรครับ
ขอบคุณค่ะ